สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เดี๋ยวมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบคาร์บูเรเตอร์กันสักนิดหนึ่งครับ ก็มี หลายๆท่านถามกันมาว่าทำไมเราถึงต้องล้างคาร์บูเรเตอร์ เหตุผลหลักๆสั้นๆง่ายๆเลยนะ ตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ที่ผมถอดออกมาแล้วนะฮะถอดออกมา เพื่อแกะให้มองเห็นภาพด้านใน ว่าทำไมเราถึงต้องล้างทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์ รถคันนี้ จอดไปนานสตาร์ทไม่ติดนะครับจอดไปนานสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดแก้ไข ยังไงก็ไม่ติดก็เลยจำเป็นจะต้องรื้อ ตัวคาร์บูเรเตอร์ออกมา เมื่อเรารื้อตัวคาร์บูเรเตอร์ออกมาเราจะพบว่าด้านในของคาร์บูเรเตอร์นะ มันจะมีคราบ สิ่งสกปรก เกาะอยู่ด้านในนะเกาะอยู่ด้านในซึ่งมองเห็นได้ชัดเจนครับ บริเวณที่ผมชี้2จุดนี้ ตัวเนี้ยเรียกนมหนู น้ำมันตัวเล็ก ทำหน้าที่ดึงน้ำมัน ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์หรือทำหน้าที่ สตาร์ทเครื่องยนต์ทำหน้าที่ส่งน้ำมันไปเลี้ยงเครื่องยนต์ในรอบ ต่ำรอบเดินเบา หากว่านมหนูตัวนี้มันตันนะครับนมหนูตัวนี้มันตันเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยก็จะไม่สามารถสตาร์ทติด หรือ ถ้าติดก็ติดยากมากๆ ส่วนด้านนี้ เป็นนมหนูน้ำมันในรอบสูงครับรอบสูง ทำหน้าที่จ่ายน้ำมันไปเลี้ยง ห้องเผาไหม้ในระหว่างที่เรายกคันเร่ง หากว่านมหนูตัวนี้ตันนะครับ เวลาเราเร่งเครื่องเนี่ย รถมันจะวูบ แล้วก็ดับ หากว่ามันตันนะครับหากว่ามันตันแต่ว่าก่อนที่นมหนูตัวนี้จะทำงานได้เนี่ยมันต้องผ่านการทำงานของนมหนูน้ำมันตัวเล็กก่อน ส่วน ตัวนี้เรียกทุ่นครับทุ่น เนี่ยทำหน้าที่ ปิดเปิดทางเดินน้ำมันที่ไหลมาจาก ก๊อกน้ำมันแล้วก็ส่งมายังตัวถ้วย เมื่อเราใช้งานเครื่องยนต์ไปในระยะหนึ่งเนี่ย ระบบน้ำมันในถ้วยเนี่ยมันก็จะค่อยลดลงทุ่นนี้ก็จะลดลงตามระดับน้ำมันนะครับ เมื่อทุ่น มันลดตัวลงมาเนี่ย บริเวณเนี่ยมันจะเป็น รูปิดเปิดทางเดินน้ำมันอัตโนมัติตามการทำงานของเจ้าตัวทุ่นนะครับ เมื่อทุ่นลดตัวลงตามระดับน้ำมันเนี่ย นมหนูตัวนี้ก็จะปล่อยให้น้ำมันไหลเข้ามาสู่ห้องถ้วยคาบู จนอยู่ในระดับที่ถูกต้องครับ ระดับที่ถูกต้อง ทุ่นก็จะ ทำการ ปิดทางเดินการไหลน้ำมัน ลักษณะทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยรถที่สตาร์ทไม่ติดเลยเนี่ย นมหนูตัวนี้จะตันนะครับนมหนูตัวเล็ก ให้เราถอดมาทำความสะอาดถอดมาล้าง เจ้าตัวคราบเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยมันแค่เป็นสิ่งสกปรกแค่ด้านนอกนะฮะ ด้านในรูเนี่ยสำคัญกว่านะฮะ ขนาดด้านนอกยังสกปรกขนาดนี้ครับแล้วรูทางเดินน้ำมันจะขนาดไหน เพื่อที่จะทำให้รถสตาร์ทติดได้เนี่ย ลำดับแรกลำดับต้นๆเลยเนี่ยเราจะต้องล้างทุกส่วนที่อยู่ในคาบูเรเตอร์ให้สะอาด รูตัวนี้ห้ามตันรูนมหนูตัวนี้ห้ามตัน ในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือว่าติดยาก หรือว่าติดแล้วแต่เร่งไม่ขึ้น ส่วนมากเนี่ยปัญหามันจะมาจาก ทางเดินน้ำมัน ตีบตัน เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดตัวคาบูกันนะครับ โดยการใช้น้ำมันเบนซินนี่แหละครับ เพื่อแก้ไข อาการตีบหรือตันของรูนมหนูน้ำมันนะครับ โดยส่วนมากแล้วรถที่ไม่ได้ใช้งานนานๆครับประมาณ6 เดือน ขึ้นไปเนี่ย มันไม่เกิดการไหลเวียนของน้ำมันเนี่ย ไม่เกิดการเมื่อมันไม่เกิดการไหลเวียนเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันจะทิ้งคราบสกปรกเอาไว้ ในรูทางเดินน้ำมันนะครับ แต่ถ้ารถที่ใช้งานประจำเนี่ยมันมีการไหลเวียนของน้ำมันเนี่ยโอกาสที่ นมหนูมันจะตันเนี่ยก็ จะเกิดขึ้นได้น้อยกว่ารถที่จอดนะครับ เว้นแต่เสียว่า มันจะมีสิ่งสกปรกอยู่ในถังน้ำมันแล้วมันก็ไหลเข้ามาอุด แบบนั้นก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นส่วนน้อยครับ ให้เราสังเกตรูด้านในเนี่ย รูด้านนี้เราให้เราทำยังไงก็ได้ อย่าให้มันตัน เวลาที่เราไปส่องกับแสงครับมันจะต้องเห็นว่ามีรู อย่างแบบเนี้ยขนาดผมเป่าเนี่ย มันยังตันอยู่นะเดี๋ยวผมต้องหาอะไรไหมต้องไปหาอะไรมาแหย่รูให้มัน หายตันครับ หาเศษลวดก็ได้ครับหาหรือว่าเป็นพวกสายไฟที่มันมีความ แข็งๆหน่อย นมหนูน้ำมันตัวใหญ่ก็เช่นกันครับถอดมาล้างเหมือนกัน แต่โดยมากแล้วนมหนูน้ำมันตัวใหญ่นี่จะค่อนข้าง จะ ตันยากครับเพราะว่ารูมันกว้างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ไม่ตันนะ เพราะรูมันกว้างกว่านมหนูตัวเล็กมาก แต่ยังไงเราได้ถอดแล้วก็ ถอดออกมาเป่าทำความสะอาดเขาด้วยก็ดีนะ สำคัญที่สุดเลยก็คือเจ้าตัวนมหนูตัวเล็กนะฮะ ส่วนเจ้าตัวทุ่นวิธีถอดมันจะเป็นสลักล็อกไว้ เราถอดสลักออกมาเนี่ย เราก็จะสามารถดึง ทุ่นแล้วก็ดึงเจ้าตัว นมหนูปิดเปิดน้ำมัน เจ้าตัวลูกยางสีดำๆเนี่ยนะครับเป็นตัวปิดเปิดทางเดินน้ำมันโดยโดนบังคับด้วยทุ่น คล้ายๆลูกลอยน้ำในแท้งน้ำตามบ้านเรานะฮะนึกภาพเอาแบบนั้นนะ บริเวณรูเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีความสกปรกมากครับ ลูกลอยจะไม่สามารถ ปิดน้ำมันได้ ลูกลอยจะเปิดตลอดเพราะว่ามันจะมีเศษฝุ่น ไปค้ำ ลูกลอยไว้ จึงรถบางคันจึงมีอาการน้ำมันไหลออกจากคาบูเวลาที่เราจอดรถ เพราะฉะนั้นรูนี้ก็สำคัญเหมือนครับ ล้างทำความสะอาดอย่าให้มันมีเศษสิ่งสกปรกไปค้ำ ลูกลอย เพื่อป้องกันน้ำมันไหลทิ้ง นี่เป็น ถ้วยน้ำมันครับเห็นไหมครับเมื่อเราขูดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีคราบสิ่งสกปรก อยู่ในถ้วย นี่ก็ถอด มาแล้วขัด ถูล้างให้สะอาดเช่นกัน คราบพวกนี้แหละครับถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันจะไป วิ่งไปตันรูทางเดินน้ำมัน แต่โดยส่วนมากแล้วรถที่ใช้งานประจำเนี่ยมัน อาการ ปัญหาแบบนี้จะไม่ค่อยเกิดนะครับ คือมันมีการหมุนเวียนของน้ำมันเรื่อย มีน้ำมันเก่าออกไปน้ำมันใหม่เข้ามาก็ มัน เหมือนมันล้างในตัว แบบนี้มันจะพบกับรถที่ จอดซะเป็นส่วนมากนะฮะจอดนานๆ วิธีแก้ที่ดีสุดก็คือ ถอดมาล้างเนี่ยนะฮะ